ห้า จุดแข็งกระบะรีโว่มือสองไปดูกัน ข้อที่หนึ่งนะครับกับหน้าตาที่ดูลุคสปอร์ตหล่อเท่อย่างนี้นะครับดูดุดันดูเท่มากมีคิ้วดำๆอย่างนี้ให้ดูนะสองนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลรหัส จี ดี ที่ผมบอกเลยว่าอึดถึกทนซ่อมถูกสุดๆพร้อมลุยงานหนักกับคุณไปทุกที่กับข้อที่สามมาตรฐานโครงสร้างตัวถังสุดแข็งแรง จี โอ เอ ลิขสิทธิ์ของแบรนด์ Toyota เท่านั้น ข้อที่สี่กับศูนย์บริการที่มีมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศเป็นไงคุณอยู่จังหวัดไหนคุณก็มีศูนย์บริการให้เข้าไป service ได้แถมราคาค่าบริการเนี่ยผมบอกเลยแบรนด์นี้ย่อมเยาสบายกระเป๋าสุดๆข้อที่ห้าจากข้อดีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้กระบะรีโว่มือสองเนี่ยเป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการของตลาดสุดๆทำให้ราคารถมือสองนะครับเวลาขายต่อเนี่ยกระบะรีโว่เนี่ยราคาแข็งเป๊กเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครหากระบะมือสองอยู่หรือรถรีโว่มือสองอยู่นะครับร้านเรา Autolist รถดีเกรด A จัดมาให้แล้วสองคันใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ใครพร้อมจบใครพร้อมจัดทักหาเราเลยกับ Autolist รถดีเกรด A ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย